สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Joe and Kodi กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องDtai Vlog ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินเข้าไปในร้านค่ะกำลังเลือกที่นั่งอยู่นะคะ ว่าจะเลือกมุมไหนของร้านดี เอ๊ะไปซ้ายหรือขวาดีนะ อ่าถ้าไปทางนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมด้านหน้าร้านค่ะ ติดถนนนะคะ ทางน้องพนักงานนะคะเขาก็เดินมาแนะนำว่าฝั่งนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะเขาแนะนำให้ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าจะนั่งในโซนที่ไม่มีแอร์นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งโซนด้านนอกนะครับเพื่อนๆ เป็นโซนที่น่านั่งเลยทีเดียว เดินออกมาแล้วเราก็จะเจอน้ำพุแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งด้านใน บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ มีต้นหูกระจงเป็นร่มบังแดดให้เราด้วย เราจึงตัดสินใจเลือกที่นี่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่ร้าน Joe and Kodi เนี่ย เวลาเราจะสั่งของใช่ไหม เราก็ต้องสั่งผ่าน คิว อาร์ Code เนี่ย สแกน คิว อาร์ Code อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งผ่านมือถือ ตอนนี้กำลังเลือกอาหารอยู่กำลังดูในโทรศัพท์อยู่นะครับ
เข้าไปมันก็จะมี
เดี๋ยวลองมาดูเมนูอาหารกันนะครับ ชุดแรกชุดนี้จะเป็นในส่วนของโซนสเต็กนะครับ เราก็เลือกในส่วนของสเต็กไก่แล้วก็สเต็กหมูมากินเนี่ยนะครับ นี่ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าถูกใจถูกจริตกับรสชาติ หรือว่ารสนิยมของเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่ราคาเบาๆนะครับ ตั้งแต่ร้อยกว่าบาท สองร้อย จนถึงราคาที่แบบถือว่าไฮนิดนึงนะครับ เจ็ดแปดร้อยเลยก็มีนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เขามาเสิร์ฟเนี่ย เขาก็จะมีขนมปังแบบนี้มาให้ก่อนนะครับ ขนมปังใส่ตะกร้าแบบนี้มาเลยครับ ก็เหมือนกับเป็นออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟให้เราทานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทานกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาทานให้ดูว่าอร่อยไหมนะครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง นี่ขนมปัง นิ่มอ่ะ อุ่นมาร้อนๆเลย นี่เพิ่งออกจากเตามาเลยนะครับ อืม หอม มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ อร่อยมากเลย อ่ะ เธอจ๋าลองกินดูเดี๋ยวพ่อถ่ายให้
ร้อนเหรอ
ร้อนเพิ่งออกจากเตาเลยอ่ะ
นานแล้วนี่ยังร้อนอยู่เหรอ
เพิ่งออกจากเตาเขาอุ่นมาให้
เหรออย่ากินเยอะเดี๋ยวกินไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดูจานใหญ่กินไม่หมดนะกินขนมปังตัดกำลัง
อร่อยอ่ะ <laughs> ผมน่าฟินนะ อร่อยไหม
น่าอึ้งไหมอึ้ง
ร้อนอย่างเดียวเนี่ยแหละ
<laughs>
ของพ่อกินแล้วพ่ออร่อยมาก
มันร้อนๆอยู่มันเลยอร่อยไง
มันหอมอ่ะ
กรอบมากเลย
กรอบมันกรอบนอกแต่มันนุ่มใน
มันมีอันนี้ด้วยเหมือนเป็นธัญพืชอ่ะ
วีดเหรอ
หนูจะบีบมันให้เล็กๆแบบแบนๆ
อื ม
อร่อย
บีบให้มันแบนๆหนูจะได้ไม่เจ็บฟัน
<laughs>
ตอนนี้มีอาหารมาส่งมีข้าวกะเพราไข่ดาว อาหารไทยอาหารพื้นบ้านของไทยนะครับ กับ น้ำสตรอเบอรี่ปั่นของเจ๊จ๋า
กินเลย
อือหื
โอ้ ดูเลยดูเลย
อ โอ้โห
กินไหม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อย
แต่เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆนิด
อืมอร่อย
วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อน เอามา มันมันยังหลอดไม่ได้
อร่อย
ๆยังหลอดไม่ได้ แก้วมันเต็ม เปื้อนมือแล้วน่ะ ทิชชู่เนี่ยทิชชู่
ร้านเดียวกับที่พี่กันพี่กัสเคยมาเลย
ใช่ เราเคยมากินร้านนี้หลายครั้งละ Joe and Kodi อยู่แถวเก้ากิโลศรี ศรีราชา
เปรี้ยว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 
อร่อยไหม
เปรี้ยวขึ้นสมองเลยอะ
เปรี้ยวอร่อยหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวขึ้นสมองจริง ถึงจะเรียกว่าเย็นดีเนี่ย
ลองกินไข่ไหมไหม แม่ช่วยกินสเต็ก ตอนแรกแม่ก็จะสั่งสเต็กแหละแต่แม่กลัวเดี๋ยวมันเยอะกินกันไม่หมดอีก
สเต็กไก่ของเจ๊จ๋ามาแล้วชามใหญ่มาก
อ้า
<laughs> เป็นยังไง
อร่อย
อร่อย
อือหือ
ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้ว อันนี้เป็นสเต็กไก่ของเจ๊จ๋า ส่วนอันนี้เป็นสเต็กหมูของของพ่อนี่ ชามใหญ่มากนะครับ นอกจากสเต็กก็จะมี เฟรนช์ฟรายมีสลัด ตอนนี้เราก็กำลังกินสเต็กอยู่นะครับ สเต็ก อันนี้เป็นสเต็กหมู อ่า อันนี้นึกว่าเป็น มีด นอกจากสเต็กหมูแล้วเนี่ย ในจานเขาก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายเป็นเครื่องเคียงมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เรากำลังหั่นสเต็ก นิ่มมาก สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนี่ เฟรนช์ฟรายที่เขาให้มาเป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็จะมีสลัดมาให้ด้วยนะครับ สลัดผัก ถือว่าอร่อยเลยนะครับร้านนี้ จานใหญ่มาก ร้านเนี้ยตอนไปเรียนภาษาอังกฤษที่ เอ ยู เอ บางแสนนะครับ teacher ฝรั่งเป็นคนแนะนำมา เขาบอกว่า ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ฝรั่งกินเนี่ย แล้วอิ่ม ปกติแล้วฝรั่งกินเยอะใช่ไหมครับ แต่เจอจานนี้เข้าไปในอิ่มเลยนะครับ อร่อยครับ ว่างๆแวะมานะครับเพื่อนๆ
หนูนึกว่าพ่อจะพูดต่อ พ่อไม่ใช้เอฟเฟกต์หรอ ของหนูแผ่นนิดเดียว
ก็หลังจากที่เราพยายามนั่งกินมาสักพักหนึ่งนะครับ สเต็กหมูหมดไปแล้วนะครับ อันนี้ข้าวผัดกะเพราหมดไปแล้ว ขนมปังก็หมด เหลือสเต็กไก่ของเจ๊จ๋า ไม่หมดนะครับ พยายามที่จะช่วยเจ๊จ๋ากินแต่ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ห่อ ใส่กล่องกลับบ้าน ไปกินต่อที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวคง มีแค่เท่านี้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ แต่พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย